สวัสดีครับ วันนี้มาพบผมนะครับสำหรับช่อง Bas Fam Car นะครับ และวันนี้ผมพามารีวิวการขับขี่ของ Ford Everest กันนะครับ ว่าโหมดการขับขี่ต่างๆเนี่ย มันใช้งานได้เลยไหม แล้วก็เวลาใช้งานแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ก็จะมีการสอนการใช้งานโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับของ Ford Everest นะครับอันดับแรก อันนี้ก็ขับออกจากบ้านนะครับ มา ลองทดสอบการขับขี่ของ Everest Sport ตัวนี้นะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ การใช้โหมดการขับขี่ของ Ford Everest เนี่ย อันดับหนึ่งเราไม่ต้องจอดรถนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่ได้เคยใช้เลยแหละ ลูกค้าบางท่านเอ่อเขาเรียกว่าอะไรซื้อรถไป ยังไม่เคยกดโหมดซะด้วยซ้ำผมเคยถามลูกค้าหลายท่านนะครับ แล้ววันนี้ผมก็มานะครับรีวิวให้ลูกค้าดูนะว่าเวลาขับขี่อยู่เนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้เลยนะครับ การเปลี่ยนโหมดการขับขี่เปลี่ยนยังไงนะครับ ดูตรงนี้ อันนี้จะเป็นปุ่มเปลี่ยนโหมดการขับขี่นะครับ กดตรงนี้ปึ้งมันก็จะเปลี่ยนโหมดอ่ะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูคร่าวๆนะครับ เห็นไหม เป็นโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากจูง โหมดถนนลื่นนะครับ เดี๋ยวก็ดูกันว่าแต่ละโหมดเนี่ยหน้าที่การทำงานมันเป็นยังไงนะครับ ขออนุญาตขับออกจากซอยก่อนเนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะต้อง ไปทดสอบกันบนถนนจริงนะครับ เพราะว่าอันดับหนึ่งเวลาผมรีวิวผมจะรีวิวแค่ตรงโชว์รูมนะครับ ไม่ได้ออกมารีวิวอัตราเร่งอะไรให้ทุกคนดูแบบนี้เนาะ คันนี้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนิวตันเมตรนะครับ อ่ะมาดูกันว่าอัตราเร่งเขาเป็นยังไง จากโหมดปกติก่อนนะครับ อันดับแรกเราใช้โหมดปกติก่อนนะ นี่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  เป็นโหมดปกตินะครับ ดูว่ามันเร่งยังไง เดี๋ยวผมจะนับ ก็นับวินาทีลองลองนับวินาทีกันอยู่นะศูนย์ถึงร้อยในกี่วินาที ลองนับคร่าวๆนะครับ ผมจะคลิกดาวละ อ่ะไป ประมาณ เจ็ด หก เจ็ด วินาทีประมาณนี้นะครับ ถ้าใช้โหมด ธรรมดาเนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกโหมดแรกโหมดหนึ่งที่ใช้การขับขี่โดยปกติทั่วไป แบบไม่ได้เร่งรุนแรงมากมายอะไรขนาดนั้นคือขับใช้ขับเรื่อยๆแหละ อ่า แต่ก็คือไม่ได้ปิด performance ของตัวรถนะครับ และโหมดที่สองเวลาการใช้งานนะครับ ใช้งานแบบนี้เนาะ กดปุ่มเดิมเลยขณะการขับขี่ อ่าเดี๋ยวดูความเร็วเท่าไหร่ ลองดูความเร็วเท่าไหร่ เห็นปะแปดสิบเจ็ดนะครับ ดูว่าผมเปลี่ยนได้ไหม อ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปเป็นโหมด ปกติ แล้วก็เป็นโหมดประหยัด อ่า เนี่ยเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะ หน้าจอก็จะเปลี่ยนสีตามธีมไปเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือการเปลี่ยนโหมดการการเอ่อทั้งทั้งที่ขับขี่อยู่จะเป็นแบบนี้เลยนะ อันดับแรกเลยผมจะมารีวิวก่อนอันดับแรกนะครับ แอร์ไม่ได้ลดประสิทธิภาพลง แอร์ยังคงเย็นเหมือนเดิมเป๊ะๆผมไม่ได้ลดอุณหภูมิไม่ได้เพิ่มอุณหภูมินะ ความแรงลมแอร์เท่าเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูอัตราเร่งกันว่าหน่วงขึ้นไหมผมมารีวิวตามจริงเนาะ อ่ะดูกันเลย อ่าเนี่ยเนี่ยรู้สึกละรู้สึกละรู้สึกละ มันจะมีช่วง delay ไปสักประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีก่อนที่จะ kick down ออกทั้งทั้งที่ผม kick down แต่ตัวรถไม่ได้ทำการเร่งออกไปเลยนะครับเพราะว่าอยู่ในโหมดประหยัดพลังงานก็คือตอนต้นเหมือนรอบจะหายไปในช่วงต้นนะครับถ้าใช้ในโหมดประหยัดนะโหมดนี้ก็จะประหยัดน้ำมันก็แล้วแต่คนขับนะผมเคยทำได้สูงสุดก็ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลลิตรนะครับประมาณนี้เนาะแต่ต้องขับ range ที่ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอ่ะต่อมาถึงผมไม่ได้ลากจูงอะไรแต่เรามีโหมดลากจูงให้ใช้งานนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าโหมดลากจูงจะเป็นยังไงนะครับของ Everest เดี๋ยวมาดูกันอ่ะผมเปลี่ยนไปเป็นโหมดลากจูงนะ เดี๋ยวดูโหมดครับโหมดลากจูงหน้าจอก็จะออกโทนเหลืองดำ ประมาณนี้นะครับนี่โหมดลากพ่วงนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับรูปพวกแอร์พวกอะไรพวกนี้ปกติมันจะเหมือนโหมดปกติเลยแต่หน้าจอเปลี่ยนไหมเปลี่ยนธีมเป็นสีไปปุ๊บอ่าเดี๋ยวผมจะลองเร่งดูนะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอรถโล่งก่อนเนาะ อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะ kick down นะจากเจ็ดสิบนะครับ อ่ะต้นก็หายไปวูบนึงเหมือนกันแต่รู้สึกว่ารถมีการบีบมากขึ้นแล้วก็หน่วงมากขึ้นเหมือนกับเหมือนมาเพิ่มกำลังขับในรอบกลางปลายให้มีประสิทธิภาพสูงมากขึ้นนะครับในโหมดของโหมดเรียกว่าโหมดเทาหรือว่าโหมดลากจูงนะครับเนี่ยเนี่ยพอผมเป็นระยะแล้วก็เร่งมันจะเหมือนจะ มีเว้นเหมือนอารมณ์เขาเรียกว่าอะไร โหมดประหยัด แต่อัตราเร่งรอบมันจะสูงมากในรอบนี้นะไป สองถึงสามพัน รอบเลยนะครับคือเร่งดีมาก อ่ามาถึงโหมดสุดท้ายนะครับโหมดสุดท้ายนี้ก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งที่ อาอาจจะมีการใช้บ่อยนะบางในบางท่านในลูกค้าบางท่านผมใช้คำนี้นะครับ ผมจะไปที่โหมด เนี่ย ถนนลื่นนะครับใช้ในกรณีไหนในกรณีที่ฝนตกหนักแล้วน้ำเยอะๆบนถนนเนาะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ว่าลุยน้ำท่วมลุยน้ำท่วมนั้นใช้โหมดปกติก็ได้นะอันนี้ผมใช้โหมดคือรู้สึกว่าถนนมีการสไลด์หรือว่าลื่น ใช้โหมดนี้ในการขับขี่ได้เลยนะครับอ่ะผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะขณะการขับขี่ไม่ได้จอดรถนะครับเดี๋ยวลองเร่งดูในโหมดนี้จะเป็นยังไงอ่ะไปสาม สอง หนึ่ง อ่าอันนี้จะ delay น้อยลงนะครับแต่รู้สึกว่าตัวรถจะเกาะถนนขึ้น ขออนุญาตนะ รู้สึกตัวรถเกาะถนนขึ้นแล้วก็อัตราเร่งเนี่ย จะโดนลดทอนลงมานะครับเพื่อให้ขับในถนนลื่นได้ดีขึ้นนะครับ และนี่นะครับก็เป็นการใช้โหมดการขับขี่ของ Ford Everest ได้ ครบทุกโหมดแล้วนะครับ ยังไงลูกค้าที่ซื้อรถไปก็อย่าลืมนะครับ ลองใช้โหมดการขับขี่เหล่านี้ดู อันนี้ผมก็ ออกมารีวิวให้ทุกคนดูในโหมดการขับขี่ของรถตัวเองให้ทุกคนดูนะว่าการใช้งานเป็นประมาณนี้แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีสถานการณ์จริงหรือว่าอะไรเดี๋ยวผมจะมีโอกาสจะถ่ายให้ดูนะครับไอโหมดถนนลื่นนี้เนาะก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับผมในคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะมารีวิวการใช้งานอะไรของ Ford Everest หรือว่าจะเอารถสวยๆอะไรมาให้ทุกคนดูอีกสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ